สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคนละครึ่งลามอีกลูกค้าโวยแผนชดเชยไม่คุ้ม 3,500 ดีแทคเผยย้ายค่ายไม่มากวันที่ 17 ธันวาคมบริษัท Total Asset Communication จำกัดมหาชนหรือ ดีแทค แจ้งว่าค่ายเตรียมทยอยติดต่อไปยังผู้ใช้บริการ ดีแทค ที่ได้รับผลกระทบจากการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งแล้วไม่ได้รับรหัส OTP จึงไม่สามารถลงทะเบียนใช้สิทธิ์ได้เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 23 ธันวาคมนี้ผ่านทางข้อความ SMS เพื่อให้ติดต่อรับสิทธิ์ตามมาตรการชดเชยตามรายละเอียดที่ระบุใน SMS โดยจะเสนอมาตรการการชดเชยไปตามพฤติกรรมการใช้ของลูกค้าแต่ละรายทั้งแบบรายเดือนและเติมเงินผ่านบริการของ ดีแทค ในวงเงินไม่เกิน 3,500 บาท เช่นค่าบริการ Data ค่าโทรและค่าส่วนลดการซื้อโทรศัพท์มือถือเป็นต้นสำหรับการติดต่อนี้จะใช้ระยะเวลาไม่เกิน 3-7 วันเพราะ ดีแทค ต้องรอข้อมูลจากส่วนอื่นๆเช่นการส่ง SMS ในช่วงแรกจะเป็นข้อมูลจากลูกค้าลงทะเบียนผ่านเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ ดีแทค ที่ล็อกอินในช่วงเวลา 6-8 นาฬิกาของวันที่ 16 ธันวาคมเท่าที่รวบรวมได้จำนวนน้อยกว่า 500,000 เลขหมายแต่จำนวนที่ชัดเจนโดยรวมต้องรอข้อมูลจากหลายๆทางที่ลูกค้า ดีแทค ลงทะเบียนทั้งผ่าน Wi-Fi ผ่านเว็บไซต์จากเครื่องคอมพิวเตอร์และระบบอื่นๆหากลูกค้า ดีแทค ที่ได้รับผลกระทบแล้วรอไม่ไหวสามารถโทรมาได้ที่ call center ดีแทค Shop ที่มีสาขาอยู่ 440 สาขาทั่วประเทศได้ส่วนแนวทางการป้องกันปัญหาตั้งแต่นี้การทำวอลลุ่มก่อนจะเกิดวันสำคัญจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคได้อีกในขณะที่จำนวนลูกค้า ดีแทค ที่ย้ายค่ายนั้นผ่านมา 1 วันยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงเพราะลูกค้าส่วนใหญ่อยู่กับ ดีแทค มา 10-20 ปีที่เชื่อมั่นใน ดีแทค ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับลูกค้าที่ได้รับข้อความจาก ดีแทค ในการชดเชยเยียวยาข้อความ SMS ระบุว่า ดีแทค ขออภัยต่อเหตุการณ์ OTP ขัดข้องเช้าวันที่ 16 ธันวาคมขอมอบแพ็กเกจเสริมโทรฟรีใน ดีแทค และเน็ตไม่จำกัดนาน 3 เดือนหรือติดต่อ ดีแทค Shop เพื่อรับส่วนลดค่าเครื่อง 3,500 บาทสำหรับเครื่อง 5,000 บาทขึ้นไปรับสิทธิ์ได้ถึงวันที่ 23 ธันวาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากลูกค้าได้รับข้อความจาก ดีแทค ส่วนใหญ่ต่างไม่พอใจในมาตรการชดเชยนี้เนื่องจากเป็นเพียงแพ็กเกจเสริมในระยะเวลาแค่ 3 เดือนเท่านั้นหากเทียบกับเงินคนละครึ่ง 3,500 บาทถือว่าต่างกันมากขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ